สวัสดีครับผม พ้อกันตอนเช้าๆ ครับ ช่องยูทูบบ่าว ตจ ครับ สิมาอัปเดตหมูให้พี่น้องได้เบิ่งครับ อันนี้เป็นหมูแดงที่คอกเก่าแล้วครับ คอกที่เคยถ่ายครับ หมูนี่เกือบจะเข้า 2 เดือนแล้วนะครับนี่ ครับ ตัวละประมาณ 40 กว่าโลครับ ครับ มีสี่ตัว <coughs> จ่งไว้เป็นแม่พันธุ์เนาะครับนี่ ผู้สองแม่สองครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ หมูประมาณเกือบๆ 2 เดือนครับ ก็พอแล้วอยู่เด้อครับ ค่าหัวอาหาร นั่นก็เป็นแม่มานทับได้ 2 เดือนนะครับ เริ่มมีนมแล้วครับ สิมาให้เบิ่งคอกหมูน้อยที่ว่าคอก 11 โต ที่ผมบอกพี่น้องว่าอัปเดตสิเบิ่งครับ นี่ครับ หมูนี่ก็ได้เดือนกับอีก 16 มื้อ 17 มื้อครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวนี้ผมก็เริ่มผสมหัวอาหาร หัวอาหารกับข้าวปายกับฮำอ่อนครับ เพราะว่าถ้าสิให้กินแต่หัวอาหารมันก็บ่ไหวครับ ซุมื้อราคาหมู ณ ปัจจุบันน่ะแค่ 70 บาท ลูกหมูตัวละ 2,200 นี่ครับ 11 ตัว เกลือยามเช้า แต่ว่าการจัดการบริหารผมก็บ่ทันได้ดีครับ เพราะว่าฮางผมก็บ่ทันได้ลงทุนครับ นี่ครับ ก็ตัวใหญ่ก็สิอยู่ประมาณ 30 40 โลได้ครับ นี่ 40 โลได้อยู่ครับ ตัวใหญ่มัน ตัวนั้นเป็นตัวหลอดกว่าหมู่นั่นครับ ตัวหลอดตาน้อยตาใดครับ หมู่นี้ก็สิประมาณ 30 40 โลแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง หมูนี่ประมาณเดือนหนึ่งกับอีก 16 มื้อ นี่ครับ มันก็จะอยู่ประมาณตัวละ 40 โล อันนี้ผมคือผมให้กินหัวอาหารมาตลอดเลยครับ นี่ครับ พี่น้องสนใจก็ ที่มือใหม่ที่อยากเลี้ยงก็ลองเบิ่ง แต่ต้นทุนค่าหัวอาหารน่ะ มันแพงครับ เดี๋ยวนี้ผมเลี้ยงมาหมู 11 ตัว ผมสิเว้าสู่พี่น้องฟังว่าผมเลี้ยงมานี่ เดือนครึ่งจากออกแม่มานี่ครับ ก็สิได้โตประมาณนี้นะครับ นี่ แต่ว่าผมเบิดค่าหัวอาหาร ผมเกลือแต่หัวอาหารนะ อันนี้ผมเริ่มมาผสมข้าวปายกับฮำแล้วครับ เพราะว่ามันบ่ไหวครับ ต้องมีทุนนะครับ บ่แม่นว่าเขาเลี้ยงจั่งใด เดี๋ยวนี้ผมเบิด ผมไล่เบิ่งแต่หัวอาหารผมซื้อมา หมู 11 โต เบิดไปแล้ว 15,000 แล้วครับ เบิดไปแล้ว 15,000 แล้วครับนี่ แค่เดือนครึ่งนะครับ อันนี้บ่ทันได้กินปานใดครับ มันได้กินอยู่ช่วง 2 เดือน 3 เดือน นี่ครับ 2 เดือนครึ่งไปหา 4 เดือนครับ สิกินคักกว่านี้ครับ ผมก็เลยใช้กลยุทธ์ที่ว่าสิมาผสมข้าวปลายกับฮำ เบิดเดือนนี้ ผมก็สิใช้หัวอาหารฝุ่นผสมฮำอ่อนฮำแก่ ก็สิประหยัดไปกว่านี้แหน่ ถามว่าสิใหญ่ดีเท่าหัวอาหารบ่ ก็บ่ปานใดครับ แต่ว่าก็ลดต้นทุนได้หลายครับพี่น้อง อันนี้เป็นความรู้จากประสบการณ์ครับ พวกมือใหม่ก็พิจารณาเบิ่ง เห็นเขาเลี้ยง เห็นในยูทูบ เพิ่นเลี้ยง เพิ่นอาจสิว่าดูดีซื่อดอกครับ 3 เดือนครึ่งได้ขาย 4 เดือนครึ่งได้ขาย 4 เดือนได้ขาย แต่ว่ามันอันนี้ขึ้นอยู่กับราคาเด้อพี่น้อง สิมีกำไรบ่มีครับ อันนี้ลูกหมูตัวละ 2,000 นะครับ ตกไป 35,000 แล้วครับ หมู 11 ตัวนะครับ เปรียบเทียบเอาเลยครับ หมูตัวใหญ่มันนี่ครับ หมูนี่หมูตัวใหญ่ นี่ก็สิอยู่หว่าง 40 กว่าโลหน่อยๆ หมูเดือนครึ่ง นี่ครับ ถ้าผู้ใดอยากเลี้ยงก็ค่อยเฮ็ดค่อยนั่นไปครับ คอกบ้านๆ ก็มีหยังก็ค่อยกินไปครับ เริ่มต้นใหม่ๆ เบิ่ง อย่าเพิ่งไปลงครับ อย่าเพิ่งไปลงแบบพึบ เพราะว่าความเสี่ยงก็อยู่กับราคา หัวอาหารบ่มีลงครับ จั่งใดก็บ่ลง ผมไปซื้อซุมื้อผมก็ถามว่ามีลงบ่ตา บ่มีลง มีแต่ยั้งกับขึ้น นี่ครับ เดือนครึ่งก็โตประมาณนี้แหละครับพี่น้อง นี่ครับ บ่ได้ซูมบ่ได้หยังหรอกครับ 11 ตัว ตัวนั้นมันก็หลอดกว่าเขา ตัวหลอดกว่าเขา 20 กว่าโลครับ หมูตัวใหญ่มันครับ หมูนี่เป็นตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็ใหญ่เติบครับ แต่ว่าฮางผมก็บ่ทันได้กล้าลงทุนจัดการดีปานใดครับ ก็มีไก่ เลี้ยงไก่แหน่ มีนั่นแหน่ ก็อยากเหยียบแหน่นะครับ มันร้อนแล้วครับ อากาศ อยากเหยียบออกจากฮางแหน่นะครับ ก็เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮาครับ ผมนี่ครับ เดี๋ยวอีกจักเดือนหนึ่ง มันจัก 2 เดือนครึ่ง ผมก็สิมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งครับ อันนี้แค่เดือนครึ่งก็เบิดไป 15,000 ฮอดจับผมสิมาสรุปให้เบิ่งว่า จากผมซื้อมาผมสิเบิดหัวอาหารหลายปานใด ลูกหมูราคานี้ บัดนี้ราคาหมูสดราคานี้ สิเหลือต้นทุน สิเหลือกำไรเท่านั้นเท่านี้ ครับพี่น้องผู้ใดยังติดตามผมอยู่ก็สิได้เบิ่งครับ บ่าว ตจว นะครับ เพราะว่าก็สิ คือเห็นเลี้ยงก็สิว่า เออ เขาน่าจะได้ มันก็ลองเบิ่งผู้ใดมือใหม่ครับ แต่ต้องมีทุนครับ ผมมีสรุปค่าหัวอาหาร มาจับโลส่ำนี้ หมูโดยเฉลี่ยโตเท่านี้ ผมสิให้พี่น้องได้เบิ่งตอนจับตอนนั้นพร้อมครับ ว่าบวกลบคูณหารแล้วสิเหลือบ่ ถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจอยากเลี้ยง เห็นเลี้ยงเป็นตาดีแท้ เฮ็ดจั่งใดนี่ครับ ผมสิสรุปให้ฟังก่อนนั่นครับ รึเลี้ยงไว้แค่เป็นเงินเก็บ รึจั่งใดครับ นี่นะครับ เดือนครึ่งครับ อันนี้กินแต่หัวอาหารครับ เพิ่งมาผสมข้าวปลายกับฮำ หัวอาหารชุดนี้ 645 บาท ผมใส่เกล็ดครับ เนี่ยผมใส่เกล็ดอยู่ นี่ครับ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ย้ำว่านี่คือหมูเดือนครึ่งครับ เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าว ตจว นะครับผม ติดตามไว้นะครับ เป็นคลิปบ้านๆ ช่องน้อยๆ ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับพี่น้อง